ยำไข่แดงเค็ม รสจี๊ดจ๊าดแซ่บนัว ยำไข่แดงเค็ม รสจี๊ดจ๊าด วันนี้กินกับน้องกัปตัน
ไม่ก
ครับ
กินพอแล้ว
โอเค <laughs> น้องกัปตันอยู่ด้วยครับวันนี้ ยำไข่แดงเค็ม ไข่แดง ไข่เค็มแดงนะจ๊ะ น้ำปลา น้ำยำ หอมแขก พริกตำหยาบ มะเขือเทศมะนาว ผักชีฝรั่ง แครอท เพิ่มสีสัน เดี๋ยวเราไปดูวิธียำกันเลยจ้า มาจ้ะ ยำกันเลย ชามผสม ยำไข่แดงเค็ม วันนี้กินยำอีกแล้วจ้ะ นี่พริกจ้ะพริก ใส่พริกลงไปเลยเด้อ แล้วก็น้ำยำของเรา น้ำยำเด้อพี่น้อง น้ำยำนี้เราทำไว้เลยนะจ๊ะ หอมแขก มะเขือเทศ ใส่ตามที่ชอบเลยจ้ะ น้ำปลา เดี๋ยว มะนาว
ไม่ได้วิ่ง
นี่มะนาวจ้าบีบ ชอบเปรี้ยวมากก็บีบมาก มะนาว แครอทจ้ะ ใส่ลงไปเลย คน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 คลุกเคล้าให้เข้ากัน เบิ้งพี่น้อง ให้เบิ้ง นี่จ้ะ น้ำยำ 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 คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่จ้ะ เผ็ดนะเนี่ยพี่น้อง ใส่พริกบักหลายนึง ซิมเบิง ซิมเบิง โอเค แซ่บแล้วจ้ะ เพราะว่า เครื่องปรุงเราตวงไว้แล้ว ใส่ ไข่แดงเค็มลงไปเลย นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้า
กด
ไข่แดงเค็ม ผักชีฝรั่งจ้ะ ใส่ลงไปพี่น้อง นี่จ้ะ แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง เสียงดังจ้ะน้องกัปตัน น้องกัปตันอยู่ น้องกัปตันที่เสียงดัง เดี๋ยวใส่จานเลยจ้า เทใส่จานสวยๆเลยจ้า วันนี้กินยำไข่แดงเค็ม คือเดี๋ยวกินหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง หลายวันแล้ว คืออยากกินหลายมื้อแล้ว นี่จ้า ยำไข่เค็ม ยำไข่แดงเค็ม อร่อยแน่นอนเลย สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้ว MAMA TUK CHANNEL วันนี้เอาเมนู ยำไข่แดงเค็มมาฝากกันจ้า ยำไข่แดงเค็มจ้ะ หน้าตาเป็นตาแซบตาแซบ เนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> อีนางจะตักเมียไงหรอ กินข้าวเหนียวก่อน
อยู่ใกล้ๆ อยากกินน้ำ
ฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนฮ้อน น้ำมันเย็นนะเนี่ยลูก มาจ้ะ ลงมือกินกันเลย อย่าช้า ใช่ น้ำยำมันต้องห่วงเลย นี่จ้า ไข่แดงเค็ม ยำไข่แดงเค็ม
โออีอีอีอาอาโออีอีอาบา อีอีอาบาบาบาอีอีอาอาโอ
ข้าวเหนียวใส่พ่อ น้ำปวดท้อง
บาบาบา จ้า อีกแล้ว
พูดดีๆ พูดเป็นอยู่ พูดเป็นภาษาคนหน่อยดิ พูดแต่ภาษาการ์ตูน แครอทนึ่งจ้ะ ฟักทองนึ่ง มะระจีน มะระขี้นก ผักชี
ไม่
กับแกล้มของเรา ผักแก้ม
อบอบอบ
ผักเขียง
อบอบ
อู้แซ่บ อันไข่เค็ม ไข่แดงเค็มแซ่บดี ยำแล้วมันแบบ มันบ่แม่นเค็มปี๊ดอะค่ะ น่ากินมากเลย นี่จ้า มะระขี้นก กินไหม
ไม่กิน
เอาไหมครับ
ไม่เอา
สวัสดีครับยัง น้องกัปตันยัง กัปตัน Channel ครับ พูดดังๆชัดๆสิลูก น้องกัปตัน Channel ครับ
Channel ครับ
นี่เก่งมาก ยำกินผู้เดียวพี่น้อง กินผู้เดียวตามเคย น้องกัปตันก็กินบ่เป็น นี่จ้า โอ้ยจุกแม่อีกแล้ว นี่จ้า ครับ คิดถึงลูกสาว คิดถึงน้อง พี่เปตอง ให้กับข้าวคิดฮอดลูกสาว เขาอยู่เขาก็จะกินนะแม่ แม่เฮ็ดอย่างไรกินก็กิน คิดฮอดลูก ไปมหาลัย มา ปิดเทอมนู่นแหละที่ครับมาเฮ็ดให้กิน กลับมาทำให้กินใหม่ นี่จ้า เน้นเน้น เน้นเน้นเต็มเต็มปาก <laughs> คำ เต็มเต็มปาก ลืมบอก ผักสะแหน่พร้อม ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่พี่น้อง ม้วนใส่ แซ่บๆ แซ่บก็ดอก เยี่ยมจริงๆ <laughs> น้องกัปตันไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ค่อยสบาย อยู่กับแม่
เอาแกเอาไปที่โอ้ย
นี่จ้ะ เน้นๆเลย เต็มเต็มคำ น้ำยำ สดน้ำมัน กินผู้เดียว กินคนเดียวจ้า วันนี้ยำไป11ฟอง ไข่แดงเค็ม11ฟองวันนี้พี่น้องกินเนี่ย ผู้เดียวน่ะเจ้าว่า แซ่บดีอยู่ด้วยเหรอคะพี่น้อง อร่อยนะคะ อร่อยอยู่ ถามว่าเผ็ดมากไหมวันนี้ไม่ทำเผ็ดมากเท่าไหร่ แต่ก็เผ็ดอยู่ <laughs> แต่ไม่ถึงกับมาก ห้าว่าบ่เผ็ดเผ็ดตึบอยู่ หรือว่า แม่ตุ๊กกินเผ็ดบ่เก่งว่ะ แต่เก่ากินเก่งอยู่เด้นะเฒ่ามาแล้วเนาะ รถไอ้เขาขายอย่างแล่นผ่าน หน้าบ้าน พี่น้องโควิดมันบ่ทันหายไปจากโลกนี้เด้พี่น้องเอ้ย ต่างประเทศยังมีเชื้ออยู่เลย คิดว่า คือสิกลับมาใช้แบบชีวิตแบบเดิมมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนี้ชีวิตของเรา ชีวิตของมนุษย์จะต้อง ติดกับ หน้ากาก <laughs> เพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะ จักว่า กลายพันธุ์เนี่ย จักว่าโรคใดที่มาอีก ธุรกิจอันเฮ็ด ทำหน้ากากเนาะ มันจะอยู่ ในตลาด มันจะอยู่ใน ชีวิตคน มันต้องใช้คู่กันกับ มนุษย์ไปซะแล้ว แม่ค้าขายเฉาก๊วย แล่นผ่านหน้าบ้าน เฉาก๊วยจ้าเฉาก๊วยจ้า โอ้ยอิ่มทั้งข้าวเหนียวทั้งหมกแตงโม เหลือฟองหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะกินไหมเสียดายอยู่แต่ว่าอิ่ม 10ฟองเนาะกินไปไหมเหลืออีกฟองเฮ็ด11ฟองเลยพี่น้อง ทำตั้ง11ฟอง เหลือ1ฟองกินไป10ฟองคนเดียว โอ้โหพี่น้องเอ๋ย บ่อ้วนจะเฮ็ดจังไดอยู่เนาะ จะว่าบ่ เพราะว่า เฮ็ดงานบ่ทันแล้วอยู่ อะไรลูกหนูตำอะไรคะ
ไม่ใช่
อะไรลูกไหนดูสิ
ไดโนเสาร์
เอานอนอยู่ในนี้ เอาไดโนเสาร์น้อยมานอนในเครื่อง โอ้ย มา
อยู่ตรงนี้จะโจร
โอ้ เหรอ มานี่แล้วมาหวัดดีครับก่อน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่น้องเอ้ย ฝากกันไว้แค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อน
ไม่ครับ
ขอบคุณมากๆที่รับชม
สวัสดี
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
จนในที่ตั้งนะครับ
คลิปนี้
คลิปนี้
ฝากไว้แค่นี้ก่อน
เปิดไว้ที่นี่ก่อน
เจอน้องกัปตัน Channel
เจอนั่นแต่ตามตาแล้ว
แม่ตุ๊ก Channel
แม่ตุ๊ก Channel
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
มาค่ะแม่
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว